หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับทุกค
น สวัสดีค่ะ
น
วันนี้เราพายักษ์เขียวตัวน้อยมาเปิดไข่เซอร์ไพรส์นะป๊าป๊า
ใช่เราจะมาเปิดไข่เซอร์ไพรส์กัน
นี่คือไข่เซอร์ไพรส์ของเราวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูว่าในไข่เซอร์ไพรส์อ่ะมีอะไรบ้าง
โอเค
อ่า
ยักษ์เขียวพร้อมยัง
ไปแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ยักษ์เขียวพร้อมแล้ว ไปกันเล
ลุยกันเลย
ย
จะได้ไหม
ไข่ใบแรกมาแล้วคุณเขาแกะเลย
โอ้โห คุณเขา นี่เป็นสิงโตเจ้าป่านี่นะ โอ้โห หน้าตา น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ
หูน่ากลัวมากเลย
ตาสีแดงแดงเลยอะ
เฮ้ยมันหิวเลือดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
เหมือนมันจะไปกินเนื้อใครเลยอ่ะเฮ้ย
ตัวก็โต ตัวก็ใหญ่ใช่ไหมคุณเขา
เฮ้ยนี่โอ้ยคุณเขาระวัง ระวังมันจะกัดคุณเขานะอย่าไปยุ่งกับมัน เฮ้ย ไข่ใบที่สองมาแล้ว
อ่า เรามาเจอไข่ใบที่สองกันแล้วนะ
เฮ้ย
กลัวกันใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยน่ากลัว
โอ้ยต้องน่ากลัวแน่นอนเลย เดี๋ยวให้คุณเขาเปิดเลยดีกว่า
เฮ้ย คุณเปิดเบาๆนะ เฮ้ย
โอ้โห คุณเขา ดูสิ น่ากลัวจังเลย
เฮ้ย เสือคุณเขาเฮ้ย ระวังโดนกัดอ่ะ
น่ากลัวเอ้า เสือกัดมือคุณเขาไปแล้วอะป๊าป๊าช่วยคุณเขาด้วย
เฮ้ยคุณเขาคุณเขาเฮ้ยอุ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 ้ย
อุ้ย น่ากลัวมากเลยอะ
อุ้ย
ดูสิ ดูสายตาเสือสิ จ้องมองอย่างเงี้ย โห น้องๆ เพื่อนๆ คนไหนเห็นแล้วต้องรีบหลบเลยนะเนี่ย น่ากลัวมากเลย
เฮ้ยน่ากลัว นี่
โอ้โห เรายังน่ากลัวอยู่เลยนะเนี่ย
มาอีกแล้ว
ต่อมาไข่ใบที่สามแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เพื่อนๆมาลุ้นกันเลยว่า ไข่ใบที่สามจะเป็นอะไร
เฮ้ยคุณเขา
อ๋อเดี๋ยวเรามาลุ้นช่วยกันเลยนะ
เฮ้ย
คุณเขาเปิดเลยครับ
เฮ้ย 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 คุณเขา
โอ้โห นี่มันเสือชีต้านี่เอง โอ้โห ดูสิ ตัวมันมีลาย
กัดอีกแล้ว
กัดมืออีกแล้ว
กัดอีกแล้ว
กัดมือคุณเขาอีกแล้วโอ้ย
กัดอีกแล้วว้ายเฮ้ย
ดีนะเนี่ย ป๊าป๊าช่วยไว้ได้ทัน
เฮ้ย
ดูสิเสือนี่น่ากลัวจริงเลย
เฮ้ย
กัดมือขุนเขาไปสองรอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว
เอากัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว กัดมือขุนเขาอีกแล้ว โอ้ย น่ากลัว น่ากลัว อุ้ยป๊าป๊าเราไปไข่ใบต่อไปดีกว่าน่ากลัวจังเลยอ่ะอุ้ย
เฮ้ย อุ้ยน่ากลัวจังเลยเสือชีตาเอามาอีกแล้ว
อ้าว
แต่ป้าว่า
กลัวไหมกลัวไหม
ป้าว่าไม่น่ากลัวแล้วแหละ ตัวน่ากลัวมันหมดแล้ว
อ่าถ้างั้นเราลองเปิดดูไหมคุณเขาเปิดเลยครับ
อืม เออ ตัวนี้ต้องสบายสบาย เฮ้ยคุณเขาว้าย
เฮ้ยคุณเขากับป๊าป๊ากลัวมากเลยอะตัวนี้เป็นไดโนเสาร์นะเพื่อนๆพันธุ์อะไรรู้กันบ้างไหมเอ่ย
อุ้ยเจ้าตัวนี้มัน
ไทรเซราทอปส์นี่เอง
ไทรเซราทอปส์มันไม่กัดมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ
มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชมันไม่ใช่ไดโนเสาร์กินเนื้อ
มันไม่กัดเออ มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะน้องๆ
เออมันไม่น่ากลัวนะเนี่ย
นี่มาแล้วน้องๆดูสินี่ไง
โอ้โห
นี
เนี่ยเขาช่อบใหญ่เลยไหนกินจิ
ใช
เอ่ อดูสิกินใหญ่เลยอ่ะ
อืม โอ้ไหนลองดูอร่อยไหมไหน
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ไดโนเสาร์อยู่นี่
โอ้โห ดูสิไดโนเสาร์กินหญ้าใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห ดูสิเพื่อนๆไดโนเสาร์กินหญ้าใหญ่เลยอ่ะโอ้โหอร่อยอร่อยมากเลยข้าเป็นไดโนเสาร์พันธุ์กิน พืชกินหญ้าข้าต้องกินหญ้าเยอะๆข้าจะได้แข็งแรง ยำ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 ต่อไปเป็นไข่ใบที่ห้าแล้วนะ
โอ้โหใบที่ห้าแล้วนะขุนเขา
เนี่ยเป็นไข่ใบสุดท้ายแล้วนะป๊าป๊า
เมื่อกี้เราเจอไดโนเสาร์ใจดีคราวนี้ต้องใจดีอีกแน่นอนเลย งั้นเปิดเลยดีกว่าขุนเขา
โอ้โห ป๊าป๊าคุณเขา
เฮ้ยขุนเขา
โมเดลจะดี
นี่มันไดโนเสาร์ทีเล็กนี่นะ
ใช่แล้วนี่มันทีเล็กนี่นะเอ้า
เฮ้ย เอ้ารอด้วย
คุณเขาหนีแล้วโอ้ย
ไม่ใช่
ตายแล้วตายแล้วมีแต่คนกลัวนะเนี่ยใช่ไหม
โอ้ขุนเขาไปเอาหญ้ามาให้มันกิน
มันไม่กินหญ้าหรอกเนี่ยมันจะกินนิ้วคุณเขาอะสิ
เดี๋ยวดูซิว่ามันจะกินหญ้าหรือเปล่านะทุกคน เฮ้ยมันดมแล้วอะมันอาจจะกินก็ได้นะหมามี
มันกินไหมอะ มันมีว่ามันไม่กินอ่ะ
ไม่กิน เฮ้ยมันส่ายหัวแล้วมันบอกมันไม่กิน
ข้าไม่กินข้าไม่กินข้าไม่ชอบกินหญ้าข้าไม่ชอบกินหญ้าข้าไม่ชอบกินหญ้า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกินนะป๊าป๊า
มันกินแล้วมันกินนิ้วป๊าป๊า
ข้าชอบกินเนื้อข้าชอบกินเนื้อข้าชอบกินเนื้อ
อ้าวโอ้ยคุณเขาป๊าป๊านิ้วขาดแล้วคุณเขาคุณเขาช่วยด้วยป๊าป๊านิ้ว
เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ยักษ์เขียวจัดการไดโนเสาร์ไปเลยเหรอ
อุ้ยคุณเขาป๊าป๊านิ้วขาดช่วยด้วย
ทำยังไงอะ
ช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
นิ้วงอกมาแล้วทุกคนโอ้โห
โอ้ เก่งจังเลยดีนะขุนเขาเป็นยักษ์เขียวมีสมองอัจฉริยะมากเลย
โอ้ โอ้ เก่งมากเลย
เขา ขุนเขาอ่ะต้องช่วยแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวแล้วแหละดูสิสัตว์ต่างๆเต็มไปหมดเลยอ่ะขุนเขาขุนเขาต้องช่วยแล้วแหละโอเคไหมครับ
ไปจับ
โอ้โห ขุนเขาโอ้ขุนเขาเก่งจังเลยอะลูกปราบสัตว์หายไปหมดเลยอะโอ้โหเก่งมากเลยครับอย่างเงี้ยเราก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ เย้
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับคลิปนี้ขุนเขากับป๊าป๊าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย